สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดขนลุกมากมดดำคชาภาเล่าเรื่องแตงโมทำสิ่งนี้ก่อนเสียชีวิตเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกห้า มดดำคชาภาพร้อมสองพิธีกรดังอย่างน็อตวรฤทธิ์และดาด้าวรินดาได้มีการนำเสนอข่าวของแม่แตงโมหรือนางพนิดาศิรยุโยธินที่เตรียมจะขายบ้านสองหลังของแตงโมทิ้งในรายการแฉว่าเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกห้า ในงานวันเกิดของแม่แตงโมที่ผ่านมาแม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อและพูดถึงแอนนาทำนองว่าบ้านแตงโมกับบ้านคุณพ่อโอนเป็นชื่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วทั้งบ้านทั้งรถคุณแม่ให้แอนนาช่วยขายแม่ไม่มีปัญญาจะจัดการเรื่องนี้เขาก็บอกจะหาช่างมารีโนเวทให้มันสวยขึ้นถ้าจะขายก็จะได้ราคามากกว่าตอนซื้อหลังจากนั้นดาด้าวรินดาก็เล่าข่าวของแม่แตงโมที่เตรียมจะขายบ้านแตงโมทิ้งต่อว่าแอนนาบอกว่าน้องโมมาหานะแต่น้องโมไม่ได้มาหรอกหรือมาอะไรลักษณะนั้นกับแม่เหมือนน้องมาเดินตามเข้าห้องนอนแม่รู้สึกเหมือนเขามานอนอยู่ข้างๆแต่เขาได้ไปหาเพื่อนเขาทุกคนเขาบอกแอนนาว่าเขามีความสุขดีแล้วเขาอยู่บนสวรรค์ของเขาเขาไม่ได้ห่วงคุณแม่แล้วด้วยแม่ก็ดีใจที่เขามีความสุขไม่งั้นถ้าอัจฉริยะยังด่าแม่อยู่มันก็เหมือนดึงลูกเข้ามาเกี่ยวแม่ก็ไม่มีความสุขส่วนเรื่องหนี้สินแตงโมเคลียร์หมดแล้วค่ะไม่มีน้องโมไม่มีหนี้สินเลยแม่ก็สบายใจแล้วทาวน์โฮมน้องโมสามชั้นแม่ไม่ชอบขึ้นบันไดเยอะตอนซื้อห้องละสี่ล้านจากนั้นมดดำคชาภาก็ได้เปิดใจเล่าเรื่องที่ไม่มีใครรู้ของแตงโมว่าจะเล่าอะไรให้ฟังเอาเปล่ามันเหมือนกับดวงที่แตงโมจะต้องดวงคนจะไปอ่ะมันเพิ่งไปรีไฟแนนซ์นะที่วันนั้นมันมานั่งคุยกับฉันตรงนี้พร้อมเอามือชี้คือถ้าจำไม่ผิดบ้านหลังนี้แตงโมมันซื้อตั้งแต่อยู่ช่องเจ็ดบ้านสองหลังนี้ก็เกือบยี่สิบปีได้ก็ปรากฏไปรีไฟแนนซ์ใหม่และพอรีไฟแนนซ์เขาก็ให้ทำประกันควบคู่เพิ่งทำเองนะต่อมาทั้งน็อตวรฤทธิ์และดาดาวรินดาก็ช่วยพูดเสริมว่าก็เลยไม่มีหนี้สินไงพอรีไฟแนนซ์ทางธนาคารก็ให้ทำประกันตามประกันเลยโปะให้หมดเลยเลยไม่มีหนี้สินด้านมดดำคชาภาก็เล่าต่อว่าคือตอนนั้นแตงโมไม่มีงานไม่มีงานเลยตอนนั้นฉันก็พูดกับแตงโมไปว่าโมถ้าฉันต้องจ้างที่ละแสนก็ไม่ไหวนะเพราะลูกค้าก็ไม่สู้แล้วเต็มที่ก็เหลือหลักหมื่นโมมันบอกว่าไงรู้ป่ะเท่าไหร่ก็เอามาเถอะเพราะต้องเอาไปโปะบ้านและก็บอกว่าเพิ่งไปเอาบ้านออกมาใหม่แตงโมมันสู้กับบ้านหลังนี้มาเยอะนะจะบอกให้เพราะว่าตอนที่แตงโมออกมาใหม่ๆมันไม่มีบ้านนะแรกๆเลยอ่ะเช่าคอนโดอยู่กับพ่อตอนนั้นคือยังไม่มีบ้านบอกเลยว่าสู้ชีวิตมากบ้านแตงโมอยู่แถวเลียบทางด่วนถึงบอกว่าไม่มีหนี้สินเพราะเอาไปรีไฟแนนซ์แม่เลยได้ไปเลยไง ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ